สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีปีใหม่ ปีพ.ศ. 2568 วันนี้นะครับก็ มีเหรียญ จากทางช่องซื้อขายเหรียญชาแนล มา ให้ข้อมูล ส่งท้ายปี แล้วก็ต้อนรับ ที่จะเข้าสู่ปีใหม่ วันนี้ก็วันที่ 29 นะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่ 29 ธันวาคม 2567 ช่องซื้อขายเหรียญชาแนล ก็ จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ ซึ่งเหรียญนี้ ทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นเหรียญแปลกเป็นเหรียญผิดปกติ แต่ยังไม่เคย มาทำคลิป เป็นจริงเป็นจังสักที คลิปนี้ก็เลยจะมาทำ คอนเทนต์ ในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พร้อมกับให้ความรู้ ใน วงการ นะครับ มาดูนะครับมาดูเหรียญปกติก่อน เหรียญปกตินะครับไม่ว่าจะเป็น รัชกาลที่ 9 หรือรัชกาลที่ 10 ด้านก้อย ถ้าเป็นแบบนี้ ด้านโป้ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับคือหัวกับก้อยนะครับ จะไปคนละทาง นะครับหัวกับก้อยจะไปคนละทางไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 แบบนี้เป็นปกติทั่วไป นะครับ จะเป็นรุ่นไหนก็ช่าง อาจจะรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็ตามปีพ.ศ.อะไรก็ตามจะเป็นอย่างนี้นะครับเหรียญปกติธรรมดา แต่ ช่อง ซื้อขายเหรียญ ชาแนล จะนำมาให้ดูในคลิปวิดีโอนี้นี่ไม่ใช่เหรียญธรรมดา เป็นเหรียญแปลกเป็นเหรียญผลิตผิดพลาด แต่ก็ยังไม่มีราคาซื้อขาย ในวงการนักสะสมก็ยังไม่นิยม นะครับ ก็อาจจะมีเป็นบางกลุ่มที่เขาเล่น นะครับก็จะมีบางช่องที่เขาซื้อ แล้วเขาก็ไป ขายให้กับ FC เขา เท่านั้นเองนะครับ ทางช่องของเราก็ยังไม่ได้รับซื้อเหรียญแบบนี้ หลายๆช่องก็ยังไม่ได้รับซื้อเหรียญแบบนี้ นะครับถ้าท่านติดตามช่องที่เขาประกาศรับซื้อเหรียญ ท่านก็อาจจะเข้าใจ นะครับ ช่องรับซื้อเหรียญ เขาก็จะพูดชัดเจน นะครับ ช่องของเราก็เช่นกัน คลิปนี้ ไม่ได้รับซื้อ คลิปนี้ ไม่ได้ขาย ก็นำเหรียญผลิตผิดพลาด นำเหรียญแปลกมาให้ ท่านผู้ชมดูเท่านั้นเอง แต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมดูแล้วมีความสนใจก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ อยากได้หรือว่าต้องการเราก็ ยินดีแบ่งปัน นะครับก็มาดูนะครับแบบไหน เหรียญรัชกาลที่ 9 ที่พูดถึง ในต้นคลิป ก็คืออันนี้ด้านก้อย ด้านก้อยนี่จะเป็น รูปวัด เจดีย์วัดก็จะตรงขึ้นนะครับ เขาจะจับเจดีย์วัดให้ตรงขึ้นแล้วก็หมุน มันก็ไม่เหมือน ต้นคลิป ที่พูดไว้ นะครับต้นคลิปที่พูดไว้ถ้ารูปวัดตรงขึ้นแบบนี้นะครับก็หมายความว่าด้านก้อยตรงขึ้นแบบนี้หมุนมาด้านโป้ ด้านโป้ก็ จะทิ่มลง จะเป็นเหรียญปกติแต่เหรียญนี้ไม่ได้ทิ่มลงนะครับ จะเป็นลักษณะเกือบขวาง นะครับ จะเป็นลักษณะเกือบขวาง ดังนั้นเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญแปลกนะครับเป็นเหรียญแปลก แต่ยังไม่มีกระแส ยังไม่มีความนิยม นะครับ ยังไม่มีกระแสในราคาการซื้อขาย ยังไม่มีความนิยมในการเก็บ ในการสะสม นะครับ คลิปวิดีโอนี้ช่องซื้อขายเหรียญ ชาแนล ก็นำมาให้ข้อมูลท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นนักสะสม คนชอบเหรียญ นะครับดูคลิปวิดีโอนี้ มีความรู้มี ข้อมูลเพิ่ม แน่นอน นะครับมีสาระมีประโยชน์ นะครับ นี่คือของรัชกาลที่ 9 ต่อมานะครับก็มาดู รัชกาลที่ 10 คือเหรียญตัวอย่าง ต้นคลิปนะครับ เราให้ดูรัชกาลที่ 10 เหรียญที่ 2 เราก็ให้ดูรัชกาลที่ 10นะครับ เหรียญแรกก็เป็นเหรียญปกติ ธรรมดาเหรียญนี้จะเป็นเหรียญปกติธรรมดาเหมือนเหรียญ ต้นคลิปไหม ก็ไปดูกัน ไม่เหมือนนะครับเหรียญต้นคลิป เราอธิบายว่า ด้านก้อย ตรงขึ้น ด้านโป้ ทิ่มลง แต่นี้ด้านโป้ไม่ได้ทิ่มลง เหลือนิดเดียวก็จะขวางแล้ว ดังนั้นก็เลยเป็นเหรียญพระเศียรเกือบขวาง นะครับ ก็ต้องนำมาให้ ท่านผู้ชมได้ดู ในการ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับ ถามว่าเหรียญของรัชกาลที่ 9มีปีพ.ศ.อะไรบ้างที่เป็นแบบนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้ทุกปีพ.ศ.นะครับ เหรียญมันก็มีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ นะครับรัชกาลที่ 9นะครับมีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ จะเกิดขึ้นได้ไหมกับรุ่นเก่าก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน นะครับ ก็มาดูอีกนะครับแบบหนึ่ง นะครับ ก็มาดูอีกนะครับเหรียญหนึ่ง ของรัชกาลที่ 9ถ้าไม่ดูก็อาจจะเข้าใจว่า มันสามารถเกิดขึ้นได้ อย่างไร สามารถเกิดขึ้นได้ น้อยหรือเกิดขึ้นได้มาก อย่างเราก็มีหลายหลายเหรียญ นะครับ ก็แบบนี้อีก นะครับ ในส่วนของ กระแสนะครับเราก็อธิบายไปแล้ว นะครับในส่วนของความนิยมเราก็อธิบายไปแล้ว ในส่วนของราคา ในการซื้อขายเรายังไม่ได้อธิบาย นะครับเพราะว่ามันไม่มีกระแส ในส่วนนั้น มันก็ไม่มีความนิยมในส่วนนั้น แต่ทางช่องของเราที่เก็บก็เพราะเป็นความชอบ ได้ติดตามช่องหนึ่ง เขาพูดถึงเกี่ยวกับเหรียญพระเศียรเอียง ก็เลย ค้นหา ก็ปรากฏว่าพบเจอ นะครับพบเจอ ก็เลยเก็บ แล้วเห็นว่าเหรียญนี้มันเอียงมากเกือบขวาง ก็เลยตั้งชื่อให้เป็นเหรียญพระเศียรเกือบขวางไปเลย นะครับ ก็ ส่งไปประเมินราคา กับช่องช่องหนึ่ง เขาไม่ได้ประกาศรับซื้อนะ เพราะว่ามันไม่มีกระแส แต่เราก็ส่งไปให้เขาดู ให้เขาประเมินดู เขาก็ประเมินให้เหรียญพระเศียรเกือบขวางเนี่ย เขาก็ประเมินให้ เหรียญละ100 บาท นะครับเราก็ส่งไปตั้ง5เหรียญได้รับการประเมิน ทั้ง5เหรียญเหรียญละ100 บาท เราก็ใส่ราคาไว้เพื่อกันลืมเท่านั้นนะครับ กันลืม ถามว่าจะขายไหม ถ้าราคาเหรียญละ100นี่นะครับก็ยังมองว่ามันยังต่ำอยู่นะสำหรับเหรียญพระเศียรเกือบขวาง นะครับแต่ถ้า มันสวยที่สุดลงตัวที่สุดเนี่ย ไม่น่าจะเกิน200นะครับ หรือ ไม่น่าจะเกิน200ก็ ต่ำกว่า200ก็กลางๆก็อยู่ที่150นะ อยู่ที่150นะ ราคาเหรียญปัจจุบันเนี่ยก็ มันต่ำ พูดกันตรงๆราคาเหรียญ ในกลุ่ม ในวงการ นะครับราคามันตกมาก นะครับ เหรียญพระเศียรเกือบขวางเนี่ย ประมาณนี้นี่ มันน่าจะอยู่ สัก150นะครับ ก็มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับของรัชกาลที่10นะครับดูอีกเหรียญหนึ่งของรัชกาลที่10เนี่ย พระเศียรเกือบขวางเหลือนิดเดียวนะครับถ้าพูดถึงเปอร์เซ็นต์ ผมให้ 90% นะครับ 90% ถ้าขวางก็ 100% ถึงจะขวางได้ถ้าไม่ 100% ก็ขวางไม่ได้ ดังนั้น เหรียญนี้ผม จึงได้ตั้งชื่อว่า พระเศียรเกือบขวาง นะครับ ดูแล้วนะครับ ดูเหรียญชุดนี้แล้ว อยากได้อยากเก็บอยากมี เม้นเข้ามาได้เลยนะครับเม้นเข้ามาได้เลยผมจะ ตอบเม้นแน่นอน เม้นเข้ามาแล้วก็อ่านเม้นของตัวเองด้วย ผมตอบแน่นอน ผมไล่ตอบ นะครับ ไล่ตอบเม้น ทุกเม้น ที่เม้นเข้ามานะครับถ้าอ่านแล้วเกี่ยวกับเหรียญในคลิปวิดีโอนี้นะครับอยากจะได้ช่องทาง ของการติดต่อ ก็ผมก็จะตอบ นะครับผมก็จะให้นะครับเม้นเข้ามาเลย หลังจากได้ช่องทางของการติดต่อไปแล้ว อยากจะได้เหรียญ พระเศียรเกือบขวางแบบนี้นี่ เราค่อยพูดกันทางไลน์ เบอร์ไลน์ก็ยังไม่ให้นะครับ ยังไม่ให้ แต่ต้องเม้นมาก่อน ท่านอยากได้ไหมเหรียญ ถ้าท่านอยากได้เหรียญท่านก็ต้องอยากได้ไลน์ ดังนั้นเราจึงไม่ได้ให้ไลน์ไปก่อน นี่คือแนวทางของช่องที่เราจะทำในอนาคตต่อไป เราจะเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2568 นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา เราจะได้นำเหรียญแปลกๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ดู สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ